Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เป่าเรียกมาเป่าไบตันมาเป่าคุณตาไบตันช่วยตาเป่า โอ้
อ่าพระเจ้าอวยพรคุณตามีอายุยืนมีความสุขกับหลานนานๆ
คุณตาอวยพรค่ะ
ให้ตาสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บ ไม่ค่อยป่วยอาลูกอวยพร
ไม่มีหนูอยู่ในกล้องไม่เป็นไรเนาะเพราะหนูเป็นคนถ่าย
พ่อด้วย อาเดียวอวยพรพ่อ
ขอขอขอคุณพ่อเอ่อเอ่อได้รับพระพรจากเจ้าเอ่อเป็นผู้รับใช้เอ่อที่ที่เอ่อให้ให้ได้รับพระเกียรติจากพระองค์สืบสืบต่อไปเป็นนิจ
อ่าจ้า
ขอให้พ่อมีความสุขในวันเกิดพ่อ ก็อยู่กับลูกๆเป็นนานๆแค่นี้แหละ
เออ อ่า
ครับคุณตาลบอก
ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรง
คุณตาลมีความสุขครับนะ
ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกหลานไปนานๆ บ๊ายบาย
อ่าอ่าไปตั้งเอาไว้พรตา
ขอให้คุณตามีความสุขครับ
อวยพรอะไรตาวันนี้ รักกัน
รักตาที่สุดเลยให้ตาแข็งแรงสุขรักน้องเยอะๆ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาถ่ายภาพนิ่งหน่อยนะ